เคยทานไหมฮะเนี่ย
อันนี้อะไรเหรอ
เขาเรียกว่ารถด่วนนะ
คุณพี่มันดูเหมือนแมลง
มันคือแมลงที่ออกมาจากไม้ไผ่ฮะ
อ๋อแบมบู
อ่าถูกฮะ
ทานเข้าไปเลยใช่ไหมคะ
ถ้าไม่ยังแบบยังไม่มั่นใจนิดนึงออกก็ได้
นิดนึง
ครับมันจะมันมัน
อ๋อนิดนึงลืมค่ะ
โอ้โหแทบจะแดกหนูเข้าไปด้วย
มันมันไหม ต้องกินหลายๆตัวแล้วมัน ฝืนหน่อยฝืนหน่อยเดี๋ยวก็ชิน
อุ้ยเสียงเมื่อกี้ผมขออัดได้ไหม
มันสีเอียดสีเอียนมากเลย
ต้องต้องทานทั้งตัวแล้วถ้าเปิดใจแล้วมันจะอร่อยฮะ
เต็มที่ถูกไหมคะโอเคค่ะ one two three
อย่าขายนะเสียดายของนะ
นี่ไหมฮะ
อร่อยมากมากเลยค่ะ
อ๋อ เนี่ยฮะอาหารไทยมีของดีๆเยอะอย่าผมงั้นอย่างนี้นะผมพูดตรงๆจากใจนะผมผมไม่อยากมาปิดบังอะไรพี่นะ
เออมีอะไรวะ เออพูดไปเลย
ผมว่าเมียพี่ตอแหลว่ะ
ไอ้คนต่างประเทศ เที่ยวเขาต้องมีจริต